ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พยมหาได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สามองค์ เมื่อกี้ คลิปแรกออกไปแล้วนะครับ หนึ่งองค์ ต่อมาก็เป็นคลิปต่อเนื่องกันเรามาดูสององค์ที่เหลือนะครับเพื่อนๆสององค์ที่เหลือนี้ บล็อกนี้เป็นบล็อกของท่านหลวงวิจิตรนะ หลวงวิจิตรนฤมล เป็นหนึ่งในช่างหลวงนะครับ ท่านก็จะมีเพื่อนๆสังเกตได้นะครับ หลวงวิจิตรเนี่ย เราเราดูฐานเนี่ย ฐานนี่จะกลมกล่อม เกศเนี่ยจะสะบัดอ่อนช้อยสวยงามดังสายลมเลยทีเดียว นะครับ พาดผ่านซุ้มระฆัง พระพักนี้จะเหมือน จะเหมือน ลูกไข่เป็นวงรีนะเพื่อนๆเป็นวงรีเหมือนลูกไข่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นของหลวงวิจารณ์นี่จะเป็นเหมือนกับข้าวหลามตัดนะ เหมือนกับใบโพธิ์เพื่อนๆนะ ถ้าเป็นของหลวงวิจารณ์นะ ถ้าเป็นองค์หลวงศิษย์เนี่ยโอ้จะมนกลมใหญ่เหมือนผลมะตูมเลย สามช่างหลวงนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส จากนี้ไปพ่อยมหาจะเอา พระของทั้งสามช่างหลวง มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แต่ว่า คลิปนี้เรามาในคลิปต่อเนื่องนะ คลิปต่อเนื่องให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่า พระ ของ ประวัติศาสตร์ พระของ ครูบาอาจารย์ พระของพวกเรา ที่มีอยู่เนี่ย ถ้าหากบอกว่า ผิดพิมพ์ ถ้าบอกว่าผิดพิมพ์ พิมพ์ไม่นิยม อันนั้นคือคนที่แบบ ยุคเก่านะเพื่อนๆยุคเก่า คือพิมพ์เนี่ยมันทำกันได้นะเพื่อนๆถ้าใคร อบรมมาเยอะอ่านหนังสือมาแยะสัมผัสผู้คนมามากเนี่ยจะรู้เลยนะ พูดคุยกับคนเนี่ยคนเนี้ยไม่ถึงสองนาทีพ่อมหารู้เลยนะ ว่าเขามีจริตแบบไหน มวลสารนี่มัน เก่าใหม่ เรารู้ได้นะเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าพระสมเด็จเนี่ยมวลสารของพระสมเด็จเนี่ย ควรจะเป็นยังไงแล้วควรจะมีแบบไหนถูกต้องไหมครับ นี่คือมวลสารนะ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารของก้อนผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเห หินศิลาสกุลหินแร่ทอง ดินโป่งเหลือง ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลักเมือง ผงเกสรผงพุทธคุณ เป็นแบบไหน วรรณะของท่านน่ะ มีทั้งหมดกี่วรรณะ นะ วรรณะต่างๆน่ะที่เรารู้กันนะเพื่อนๆวรรณะหรือสีนี่แหละครับ สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้าง สีดินดิบสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุก สีเมล็ดพิกุลแห้งสีช็อกโกแลต สีเหลืองมันปูสีเหลืองขมิ้น สีแตกลายไข่นกประหลอด สีแตกลายสังคโลกอย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้าถ้าเรารู้ว่าพระสมเด็จสิ่งที่ควรจะมีควรจะเป็นเนี่ยเราจะรู้เลย นะ เดี๋ยว คลิปนี้อ่ะพ่อใหญ่มหาจึงเอาพิมพ์ใหญ่นะ มาให้เพื่อนๆได้ดู ถ้า คลิปถัดไปก็จะนำเอา พระ สมเด็จ ทั้งสาม ช่างหลวงมาให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อนๆก็ รอชมนะครับ แล้วก็เพื่อน เอฟ ซี บางท่าน ถามไถ่พ่อใหญ่มหามาว่า จะติดต่อได้ทางช่องทางไหนนะ ขอ ไอ ดี ไลน์ หน่อย Facebook Instagram โซเชียลที่ติดต่อพ่อใหญ่มหาได้นะ พ่อใหญ่มหาก็บอกไปบ้างแล้วนะครับช่วงนี้ยังนะเพื่อนๆอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผู้ติดตามครบหมื่นเมื่อไหร่นะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะใกล้ร้อยนิดๆก็จะถึงหมื่นแล้วนะเพื่อนๆถึงหมื่นเมื่อไหร่แล้วพ่อใหญ่มหาจะเปิดช่องทางเป็นคลับเฮาส์ให้พวกเราได้พูดคุยกัน นะครับ พ่อใหญ่มหาจะเป็นตัวเชื่อมตัวกลางเป็นโบรกเกอร์นะเพื่อนๆมีพระ ที่คิดว่าใช่นะ อัดคลิปมาเลยนะส่งคลิปมาเลย บอกที่อยู่บอกเบอร์โทรบอกชื่อมาด้วยก็ได้ พ่อใหญ่มหาก็จะอัปโหลดลงในช่องมหาส่องพระบ้านนี่นะครับ ให้ เอฟ ซี ที่อยู่ยุโรปอเมริกาฮ่องกงมาเลสิงคโปร์ไต้หวัน หรือว่าทางยุโรป เพื่อน เอฟ ซี มีก็จะให้ดู แล้วก็เขาดูเขาเห็นเขาชอบ เขาอยากพูดคุยเขาก็จะติดต่อเพื่อน เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของพระเองนะตั้งใจแบบนั้นนะเพื่อนๆเพราะว่าพ่อใหญ่มหาเองก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานสอนหนังสือ บ่ายกลับบ้าน ถ้าไม่มีภารกิจไม่เหนื่อยมากก็จะทำคลิปพบปะเพื่อนๆ เอฟ ซี แบบนี้แหละครับนะ แจ้งให้ทราบกันนะครับ อย่างสามองค์ สามคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะเป็นคลิปต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดู มาดูสององค์ที่เหลือกันนะ องค์แรกดูไปแล้วนะนี่เราดูด้านข้าง ดูด้านข้าง ดูด้านหลังเป็นไงครับ พระแท้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้แหละครับ ลึกบ้างหนาบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้าง รอยหนอนด้นรอยปูไต บ่อน้ำตา ความงามคลาสสิก ความเป็นธรรมชาติ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันไปเลยนะครับ เรามาดูองค์นี้ก่อนก็ได้นะครับนี่ องค์บล็อกพิมพ์ของ องค์หลวง วิจิตรองค์นี้นะ เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่า ด้านในท่านเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเอาเข้ากล้องขยายแบบใกล้ๆแล้ว จริงเท็จประการใดอยู่ที่ตัวเราแล้วนะเพื่อนๆ เราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายของเรานะครับ พระแท้นี่ก็แท้ที่องค์พระนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่แท้ที่ <laughs> ไม่ใช่แท้ที่ลมปากใครนะเพื่อนๆนี่เรามาดูเนื้อเนื้อหาด้านในท่านก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพระ บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ เรายังนึกภาพไม่ออกเลยไหมครับว่าหลวงวิจิตรหลวงสิทธิ์หลวงวิจารณ์ เมื่อเอาพระทั้งสามหลวงเนี่ย มาอยู่ใน ภาพเดียวกันเนี่ย ก็จะเป็นศิลปะนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสัก พักหนึ่งพ่อใหญ่มาจะเอามาให้ชมกันเลยนะครับสามบล็อกพิมพ์นี้ แต่เรามาดูบล็อกพิมพ์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆดูดูเกตนะเกต เกตพาดผ่านนะเพื่อนๆองค์เนี้ย เกตพาดผ่านอย่างเงี้ย คือ ของปลอมทำมาได้นะ ยาวสะบัดพาดผ่าน อ่อนช้อยเลยทีเดียวเห็นไหมครับ โบราณท่านว่าตกท้องช้างนะ เห็นไหมครับ เกตท่านเนี่ย พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป งดงาม นะครับ เรามาดู พระอุระท่านหรือหน้าอกท่าน เราจะเห็นเป็นลักษณะดินโป่งเหลือง ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองนะเพื่อนๆที่เราเห็นระยิบระยับ เรื่องเหลืองคล้ายกับเกล็ดทอง มีมีเป็นหย่อมๆนะเพื่อนๆไม่ได้เป็นทั่วองค์นะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบ ใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือเป็น คล้ายๆกับเป็นก้อนมวลสารนะ เม็ดใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองเนี่ยก็เม็ดดำ เม็ดดำเม็ดแดงครบนะเพื่อนๆนี่คือด้านหน้าของท่านนะเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้เรียกว่าบ่อน้ำตา รอยหนอนด้นเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยครบเลยนะ เรามาดู ใกล้ๆกันนะดูด้านหลัง เพื่อนๆดู เรียกว่าเหล็กไหลไผ่ดำ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดเลยนะเพื่อนๆนี่ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ ดำจริงๆเลยนะเพื่อนๆตรงนี้เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย เราเห็นรอย เนี่ยรอยปูไต บ่อน้ำตารอยนอนด้นเห็นไหมเพื่อนๆดูผิวดูวรรณะท่านนะ เนี่ย เป็นความงามที่เป็นแบบธรรมชาตินะ เพื่อนๆดูไว้เลยนะครับนี่แหละคือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาตินี่ยากยากที่จะเลียนแบบได้นะ ก็ทำได้แค่เหมือนนะถ้าใครเลียนแบบธรรมชาติเพื่อนๆ ทำได้แค่เหมือนคนดูเป็นเนี่ย คนดูเป็นเห็นพระออกบอกพระได้เนี่ยเขาจะรู้เลยว่านี่คือเลียนแบบ แต่ถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยมันนวลตามันฉ่ำตามันลื่นตา มันอ่อนช้อยมันแบบ ไปแบบ งดงามนะ เรามาดูด้านด้านหน้า ใกล้ชิดด้านหลังแล้วมาใกล้ชิดด้านหน้า เนี่ยเพื่อนๆดู คล้ายกับเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะดูเนื้อพระดูผิวพระสิเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับ เราดูก้อนมวลสารเนี่ยคราบแคลไซต์อนาคอไนก็ปกคลุมนะ คือเขา เขาแทรกซึม เขาออกจากเนื้อพระมาปกคลุมก้อนมวลสารนะเพื่อนๆดู ดูเม็ดนี้นะครับ เป็นไงครับเนี่ย งดงามมากนะ เนี่ยงดงามจริงๆเห็นไหมครับนี่ เราก็จะเห็น เม็ดดำ เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนต์ขึ้นเห็นไหมครับปกคลุม เนื้อพระ นี่คือนี่คือเป็นธรรมชาติ นี่คือพระ พระที่ดูแล้วเนี่ยมันสบายตามนวลตามันฉ่ำตา ซึ่งของเจ๊ของปลอมเลียนแบบไม่ได้นะพระโรงงานเลียนแบบไม่ได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ย นี่คือเม็ดเหล็กไหลไพดำแล้วก็ดูสิครับ แคลไซต์อนาโคไนต์ก็ปกคลุมทั่วไปเลย ในขณะเดียวกันเรามาดูเม็ดทองคำเนี่ยเพื่อนๆเป็นเม็ดเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย เรียกว่าหินแร่ทองอ่ะ อันที่จริงดูแล้วนี่เป็นเป็นทองคำนะเพื่อนๆ เป็นทองคำ คือมีจุดเดียวมีบริเวณเดียวคือเขาไม่ได้เกิดขึ้นทั่วองค์นะ ก็เป็น แล้วก็ไม่มีอีกนะเจอแล้วก็ไม่เจออีกนะเจอจุดเดียวเจอที่เดียวนะ เพื่อนๆแล้วก็มาดู อย่างเงี้ย เรามาดูเม็ดแดงนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดแดง น้ำตาลเข้มน้ำตาล น้ำตาลเข้มของแท้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็เนี่ยเราเห็นระยิบระยับเนี่ยก็คือ เม็ดทองคำ นะครับ เม็ดทองคำ ดูความงามของท่านนะ เห็นไหมครับเนี่ย ดูผิวดูวันหน้าของเขานะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้สิครับ คลาสสิกมากนะครับดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆ ถูกต้องไหมครับดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองอย่างเงี้ย ก็คือ ของปลอมของเจ๊เนี่ยเขาเลียนแบบไม่ได้หรอกเงี้ย ต้องของแท้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ งามใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ โอ้โหดูแล้วนี่คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆ รอบขอบเขาเนี่ยก็จะขึ้นอย่างนี้แหละครับ แคลไซต์อนาโคไนต์นี่ ยากที่จะเลียนแบบได้นะของธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับ ช่วยพ่อใหญ่มหาพิจารณาดูนะ ถ้าเราตัด ตัดความละโมบโลภมากออกไป ตัด เพียงแค่ว่าอยากจะดูพระแท้ขอให้แท้ทีเธอจะได้ไปขาย จะได้มีเงินล้านลืมตาอ้าปากได้ อย่างที่ Samsung Galaxy อ่ะพ่อใหญ่มหาเนี่ย เทศนาไปแล้วนะ คำพูดคำจาเขานี่น่าจะเป็นคนแก่แล้วแหละอยู่ในยุคเก้าสิบแล้วแหละเหมือนพ่อใหญ่มหานี่แหละยุคเก้าสิบก็ห้าสิบขึ้น <laughs> พ่อใหญ่มหาก็ถือว่าเป็นคนแก่แล้วนะพ่อใหญ่มหาเนี่ยเมื่อห้าสิบแล้วนะห้าสิบขึ้นแล้วนะยุคเก้าสิบนะเพื่อนๆลักษณะการพูดการ กระทำ ของ Samsung Galaxy ที่เป็นชื่อในเมลเขานะครับ คือเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นเป็นบุคคลที่มีปมด้อยทางครอบครัวเป็นบุคคลที่ มีจิตใจที่แคบมากในการพูด ก็รู้อยู่ว่านี่เป็นการเปิดสาธารณะพูดอะไรมาทุกคนเห็นและเขาก็ยังพูดเขายังแสดง นะ อย่างเงี้ย นะเพื่อนๆของแท้เนี่ย เป็นแบบนี้นะ ถ้าเราจะคิดออกไปว่าแท้แท้เราแท้เขาไม่เหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจสภาพ นะ เราต้องเข้าใจสภาพ แท้เราแท้เขาไม่เหมือนกันเพื่อนๆดูสิครับ ดูผิวพระ งดงามนะครับดูด้านข้าง ด้านข้างท่านก็จะ ประมาณนี้นะครับ ยุบบ้างแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยด้านข้างท่านก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ